แล้วเราก็จะไปกันเลยค่ะทุกคน พิว
เจลมาดูเจล <laughs> แต่ว่าเลือดเต็มเลยนะคะมันก็จะบวม แบบนี้เลย นี่เนียนมากทุกคนสวยมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง PLOYPAPAS ค่ะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจทุกคนน่าจะเห็นในต้นคลิปแล้วนะว่าเขาจะไปทำอะไร ก็คือวันนี้นะคะจะไปทำปากค่ะ นี่เลยทำให้มันเป็นอย่างนี้เลย คือมันเป็นสิ่งที่อยากทำมานานแล้ว แล้วก็อยากทำมากกว่าปากอีก เขาน่าจะให้ไปหน้าสดนะคะแล้วเขาก็ลืมถามงั้นเรามาบำรุงหน้ากันก่อนละกัน คือบำรุงหน้าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เขาจะใช้เป็นโทนเนอร์นะคะ ของ KA ค่ะ รู้สึกใช้แล้วหน้าแบบหน้าไม่แห้ง เช็ดไปเลยค่ะ อุ้ยนี่ขนาดแบบว่าไปนี่มาแล้วนะเนี่ยอาบน้ำมาแล้วเนี่ย <gasps> Oh my god ต่อไป essence ที่เขาจะใช้นะคะ จะเป็นของ Nacific ค่ะ รูปเลย ต่อไปนะคะจะใช้เป็น Garnier นะคะเซรั่มก็ถูกเหมือนกันแล้วก็ลงให้ทั่วใบหน้าเลย นี่ก็จะช่วยลดจุดด่างดำนะคะ ช่วงนี้เขาจะมีสิวผด ตรงนี้นะคะ แล้วก็พวกจุดด่างดำต่างๆเนี่ยตรงคางอะเยอะมากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นเซรั่ม Everyday นะคะนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ลดจุดด่างดำต่างๆอันนี้นะคะเป็นครีมของ Nacific เหมือนกันค่ะ จริงๆมันเป็นเซตคู่กันกับตัว Essence ที่เขาใช้ตอนแรก เนี่ยเป็นเซตคู่กัน อันนี้นะคะเป็นวิตามินซีค่ะใช้ดีมาก
ใช้ดีมาก
เขารู้สึกว่ามันเหมือนรีเทิร์นหลอดชมพูค่ะ ก็ดีนะ รู้สึกดี กลิ่นก็หอมเลมอน ทาครีมอย่างเงี้ยก็คือคลิปก็คือเต็มแล้ว <laughs> ต้องไปตัดออกให้หมด เพราะวันนี้เราจะไม่ได้เน้นไปที่สกินแคร์นะคะ เราจะไปเน้นที่การทำปากของเราค่ะทุกคน กันแดดนะคะจะเป็นของ L'Oreal นะคะ แบบหลอดแบบนี้เลย ทุกตัวนะคะเขาจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในลิงก์ข้างใต้คลิปนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปได้เลย แล้วก็ไปจิ้มจิ้มจิ้มเอานะคะ คือใช้สกินแคร์เยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ใช้ตุ่มเดียวนะคะ เพราะว่าใช้ตุ่มเดียวแล้วสิวขึ้น คือใช้ทีละตัวสองตัวในวันที่แตกต่างกันออกไปแบบสถานการณ์มันไป สถานการณ์แบบว่าช่วงนั้นหน้าเรามันเราก็ใช้ตัวนั้น ช่วงนั้นหน้าแห้งใช้ตัวนี้ ช่วงนั้นสิวขึ้นใช้ตัวนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ แค่หน้าวันนี้นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะออกเดินทางกันนะคะ วันนี้หมอนัดประมาณ 10:30 นนะแล้วเราก็จะไปกันเลยค่ะทุกคน พิว
นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน สามารถพูดได้อยู่นะ พูดได้แบบไม่เต็มร้อย <laughs> ไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ก็ยังมีเลือดแบบที่ซิปออกมาอยู่เลย ก็ได้ประมาณนี้เลย เจลมา ดูเจล <laughs> แต่ว่า เลือดเต็มเลย ยาชายังไม่หมดฤทธิ์ค่ะ มันก็เลยแบบว่ายังไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่ จะอัปเดตอาการจนถึงวันตัดไหมเลย อันนี้ก็คือ day 1นะคะ วันแรกไหมเพราะว่าทำมาเมื่อวานเขานับเป็นวันแรกหรือเปล่านะคะเขาก็จะบวม แบบนี้เลย เจลเย็นนะคะ เขาให้เอาครบ3วัน และหน้าก็คือยังล้างไม่ได้นะคะ เขาห้ามล้างหน้า เราจะใช้เป็นโทนเนอร์ในการเช็ด ไม่ก็ cleansing เราไปดูวันต่อไปกันค่ะ อันนี้จะเป็นวันที่2นะคะ ก็ยังบวมอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าหุบปากได้แล้วนะ ผมแบบมันมาก <laughs> ไม่สระผมเลยอะ หน้าก็คือไม่ได้ล้างเลยนะคะ ต้องเอา cleansing เช็ดเราก็คืออาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเป็นอะไรที่พูด อาจจะพูดแบบพวกมอม้าบอยไม้บาบาอะไรเงี้ยไม่ได้ค่ะ พวกแบบคำควบกล้ำก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คือตอนนี้เราไม่สามารถหัวเราะได้ หรือยิ้มอาจจะยิ้มได้แบบ แค่นี้ มันตึงมากๆนะคะ ตอนนี้ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ตึงมากๆเลย มันบวมเต่งๆเลยค่ะทุกคน ก็คือการดูแลนะคะ ก็คือตามวันแรกที่เราดูแลก็คือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเราจะล้างแผลทุกรอบนะคะ ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลย แล้วก็มียาที่ต้องทานนะคะ ยาก็คือทานก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นเป็นยาฆ่าเชื้อนะ หรือยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อค่ะ จะเป็นแบบนี้ในทุกๆวันเลย วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วค่ะทุกคน นับตั้งแต่ทำมานะคะ วันทำแล้วก็1 2 3 วันนี้วันที่3แล้ว มันก็ยุบลงนิดหน่อยค่ะ ดูแลรักษากันเหมือนที่เรา บอกไว้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ วันนี้วันที่5แล้วค่ะทุกคน วันที่5แล้ว แล้วก็ยุบลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ประคบเลยอ่ะ ดูวันต่อไปค่ะ วันนี้ก็คือ7วันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเขายังไม่ได้ไปตัดไหมเลยจริงๆนะตัดไหมวันนี้นะคะแต่ว่า คือตอนนี้ยังอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะก็เลยไม่ได้ไปก็เลยขอหมอเลื่อนอีกไปอีก2วัน แสงเข้าทุกคนแสงเข้า แสงเข้าแสงเข้า <gasps> นี่นะคะก็ ประมาณนี้นะ เราไปตัดไหมอาจจะยุบลงกว่านี้นะคะตอนนี้มันก็ยังแบบ ยังแหลมๆอยู่นะ เพราะเขาไม่ได้ถ่ายตอนแบบว่าทานข้าวนะคะลืมไปเลย เดี๋ยวเราไว้มาดูกันตอนตัดไหมทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ ไปเจอกันวันตัดไหมเลยค่ะ วันนี้ก็คือจะไปตัดไหมแล้วค่ะทุกคนวันนี้วันที่ นะ วันที่10วันนะคะที่ทำมา ตรงนี้ก็คือ จะไปตัดไหมแล้ว แล้วไปตัดไหมกันค่ะ อันนี้ก็คือตัดไหมแล้วนะคะ นี่เนียนมากทุกคนสวยมากเลย สวยมาก